ร่วมสนับสนุนโดย จี เอ็ม Biz ครบทุกแง่มุมความต้องการในโลกธุรกิจ แจกฟรีทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือน ในทุกที่ที่มีธุรกิจ ตู้เย็น Fisher and Paykel ระบบ Active Smart เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ปรับความเย็นได้คงที่และสม่ำเสมอตลอดเวลา เข้าสู่ช่วง Real Estate Focus แล้วนะคะ ช่วงนี้ไปไหนมาไหนมีแต่คนพูดว่า Floodway พื้นที่รองรับน้ำ วันนี้ก็เลยมาพบกับอาจารย์นิวัฒน์ละมุนพันธ์กันในช่วง Real Estate Focus สักนิดหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะโอ้ไม่ได้เจอกันหลายอาทิตย์
ครับ สวัสดีครับคุณจอยครับ ครับ
ก็มีข่าวคราวความคืบหน้ามาค่ะอาจารย์เกี่ยวกับเรื่อง Floodway ที่อาจจะยังไม่มีความคืบหน้าจากทางการแต่ผู้คนในสังคมที่มีที่ดินเยอะๆเนี่ยเริ่มตื่นตัวกันแล้ว
ครับ
บางคนก็กลัวเอ๊ะจะโดนเวนคืนที่ไหม
ครับ
บางคนก็อีกแนวหนึ่งอยากจะขายที่ให้ราชการ
ครับ
<laughs> ไปทำ Floodway ไม่ทราบความเข้าใจเหล่านี้มันถูกต้องหรือยัง
คืออย่างนี้ครับคุณจอยครับ ผมมองอย่างนี้นะฮะ คือเรื่องการจัดผังเมือง ซึ่งมันหมายรวมไปถึงการจัดพื้นที่ floodway เนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือ floodway เนี่ยก็คงเป็นพื้นที่แนวที่ทางภาครัฐเนี่ยเขาดูแล้วนะครับว่าพื้นที่เนี่ยมันอยู่ส่วนไหน ทีนี้ในภาคเอกชนเราเนี่ยมันก็มีอยู่สองกลุ่มอย่างที่คุณจอยเรียน คือกลุ่มหนึ่งคิดว่าที่ฉันเนี่ยจะอยู่ข้างๆ floodway ไหม
อืม
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือที่ฉันอยู่ข้างใน floodway เลยไหม แล้วถ้าอยู่ข้างใน
อืม
floodway เนี่ยฉันขายที่รัฐบาลดีไหม
อืม
นะฮะ อยู่ข้างๆเนี่ยก็คิดว่าถ้าเกิดตรงนั้นเป็น floodway ฉันจะเดือดร้อนไหม
อืม
นะฮะ ผมผมเรียนอย่างนี้นะครับ ตามข่าวข่าวที่ออกมาเนี่ยก็คือหนึ่งขณะนี้รัฐบาลเนี่ยกำลังจัดหาที่ปรึกษาในการทำเรื่องนี้อยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ปรึกษาเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่ากำหนดพื้นที่แล้ว แต่ว่าที่ปรึกษาก็คงมาจัดอีกทีหนึ่งว่าไอ้ตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยอยู่ตรงไหนนะฮะสมมุติจัดพื้นที่ได้เรามองถึงขั้นขั้นตอนที่จัดพื้นที่แล้วเนี่ยผมก็ยังมองว่าอย่างนี้ฮะในภาครัฐเนี่ยผมผมยังเชื่อว่ารัฐบาลคงไม่ได้ใช้วิธีการถือเงินแล้วเดินไปขอซื้อที่ดิน
อืม อืม
หรือรัฐบาลก็คงไม่ได้นั่งเฉยๆแล้วรอคนหรือในหน้าทั่วไปเอาที่ดินมาเสนอขาย ผมคิดว่ารัฐบาลน่าจะใช้วิธีเวนคืน
อืม
ผมมองเป็นอย่างนั้นมากกว่า
ถ้าอย่างนี้ก็น็อกเอาท์ทุกคน
นะครับ ในความเห็นผมก็คงไม่ใช่น็อกเอาท์นะฮะก็คือการเวนคืนนั้นเนี่ยก็คงต้องตอบแทนค่าที่ดินนั้นให้
คือราคายังต้องเป็นธรรมเป็นตามราคาประเมิน
ราคาก็ต้องเป็นธรรม ตามราคาประเมินที่ที่ทางภาครัฐกำหนด
ค่ะ
แล้วถ้าเวนคืนไปแล้วเนี่ยผู้ที่ถูกเวนคืนไม่พอใจราคาเนี่ยผมก็คิดว่าน่ามีการอุทธรณ์หรือร้องเรียนร้องเรื่องราคาได้
อื มค่ะ
ผมว่าน่าน่าจะออกมาในแนวนี้มากกว่า
อืม
คงเป็นไปไม่ได้ที่มีนายหน้าเดินเข้ามาขายรัฐบาลรัฐบาลเดินถือตังไปซื้อเนี่ยผมคิดว่าคงไม่ไม่ใช่แบบนั้นนะครับแต่นี่มีหลายคนที่ตื่นตัวอย่างที่คุณจอยเรียนว่าเอ๊ะถ้าเกิดตรงนั้นมันต้องเป็น
อืม
floodway เนี่ยฉันเอาที่ฉันไปขายดีกว่าฉันจะติดต่อใคร
อืม อืม
ตัวที่ผมห่วงก็คือตรงที่ว่า ถ้าเกิดมีความเข้าใจไปในแนวนั้นแล้วรัฐบาลไม่ประกาศให้ชัดว่าวิธีทำงานจะทำยังไงเนี่ยผมเกรงว่าจะมีกลุ่มบุคคลเนี่ยที่เอานโยบายแบบเนี้ยแล้วไปหากินกับประชาชน
ค่ะ
โดยที่ประชาชนอาจจะไปหลงเชื่อว่ามีคนเนี่ย ได้รับอนุมัติหรือมีเส้นสายอะไรที่จะมาซื้อได้เนี่ยผมผมห่วงประชาชนในเรื่องนั้นมากกว่า
อืม
นะครับผมคิดว่าอันนี้คงต้องตามข่าวให้ชัดเจนและรัฐบาลน่าจะประกาศอะไรให้ชัดเจน
อืม ค่ะ
นะครับไม่ใช่ประชาชนก็กำลังวิตกอยู่ว่าจะไปซ้ายไปขวายังไงนะครับ
อืมแต่ยังไงก็ตามเรื่องราคามันต้องเป็นธรรมอยู่แล้วไม่ว่าจะใช้วิธีใดก็ตามในการเอาที่ดินมาทำพื้นที่รับน้ำ
ครับ ครับ ต้องเป็นธรรม ครับ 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 ครับใช่ครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
ซึ่งซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันก็มีมาตรฐานสากลอยู่อย่างนั้นใช่ไหม
ครับเขามีมาตรฐานของเขาอยู่ว่าวิธีการเวนคืนเนี่ยพอออกกฎหมายมาเวนคืนแล้วเนี่ยเขาก็จะมีราคาอยู่เขามีทีมงานที่เขาจัดเรื่องการตรวจสอบราคาเรื่องอะไรเรื่องร้องเรียนถ้าไม่เป็นธรรมอย่างที่ผมเรียนแล้วแต่ผมมองอีกส่วนหนึ่งว่าถ้าสมมุติเนี่ยไปกระทบของการอยู่อาศัยหรือการใช้ชีวิตของคนในกลุ่มนั้นเนี่ยผมว่ารัฐบาลน่าจะเตรียมอีกเรื่องหนึ่งก็คือน่าจะเตรียมพื้นที่สำหรับคนกลุ่มนี้ที่สมมุติเขาขายไปแล้วเนี่ยเขาจะไปอยู่ตรงไหนต่อจะไปทำอะไรต่อเพราะพวกนั้นเนี่ยอาจจะเป็นพวกชาวสวนชาวนานะครับซึ่งเขาก็ควรจะมีพื้นที่ทำมาหากินต่อผมว่ามันต้องมองในระยะที่ยาวกว่านั้นซึ่งผมเชื่อว่าคณะที่ปรึกษาที่ทางรัฐบาลจัดมาเขาก็คงคิดครบถ้วนถึงตรงนั้นนะฮะคงคิดครบถ้วน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม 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 ค่ะ ว่ามันจะต้องมีประชาชนที่ได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนยังไงส่วนตัวคุณนิวัฒน์นี่คิดว่าถ้าสมมติ
ครับ ครับครับ
เอ่อ รัฐบาลจะจัดการอะนะคะเอ่อ
ครับ
พื้นที่อันนี้มีประชาชนอยู่เยอะกับอีกพื้นที่หนึ่งประชาชนอยู่น้อยเนี่ย
ครับ
เขา
ครับ
เขาจะเลือกยังไง การเกณฑ์การตัดสินใจในการเลือกพื้นที่ทำ floodway ระหว่างพื้นที่สองแปลง
ผมว่ามันดูที่จำนวนคนอย่างเดียวไม่ได้นะครับผมว่าต้องดูที่พื้นที่นั้นเนี่ยเป็นเส้นทางที่
อืม เหมาะสมหรือเปล่า
น้ำผ่านใช่ผมว่าอันนั้นเป็นประเด็นสำคัญมากกว่าคือเส้นทางนั้นเนี่ยเป็นเส้นทางที่น้ำผ่านไหมนะฮะกับสองเนี่ยก็คือน้ำผ่านแล้วตรงนั้นเป็นที่ที่ใช้ในการกักเก็บน้ำหรือระบายน้ำได้อย่างถูกต้องตามวิธีการของทาง
อืม
วิชาการทางด้านนี้นะครับ
อืม
คือไปดูที่คนน้อยคนมากอย่างเดียวเนี่ยผมว่าคงคงไม่ใช่เป็นหลักทฤษฎีที่ถูกต้องเพราะว่าถ้าเกิดตรงนั้นคนมากแล้วเราต้องลากน้ำหลบไปที่อื่นอะไรเงี้ย
อืม
ผมว่ามันมันไม่ใช่เป็นตัว จุดประสงค์เออไม่ใช่เป็นเป็นหลักการที่จะดูว่าจะจะใช้พื้นที่ตรงไหนที่คนอย่างเดียวผมว่าไม่ใช่
อืม
คือผมว่าตอนนี้ท่านรู้หมดแล้วล่ะครับว่าเดิมเนี่ยผมว่ามาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าแล้วล่ะครับเรารู้เส้นทางน้ำอยู่แล้วเพียงแต่ว่าคนเราไปบุกรุกนะฮะหรือว่าไปลุกล้ำหรือไปใช้พื้นที่ที่ผิดวัตถุประสงค์
อืม
ผมว่าวันนี้เป็นเพียงการทำให้มันกลับเข้ามาในวัตถุประสงค์เดิมเท่านั้นเองแล้วก็
คือให้มันเป็นที่ระบายน้ำไป
ค่ะเป็นที่ระบายน้ำซึ่งจริงเรามีเส้นทางเราอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ตามเทพที่นักวิชาการท่านพูดไว้นะครับแล้วก็มีบางที่ที่ที่เราเลิกใช้ไปนะครับที่อาจจะต้องตัดคลองเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นนะครับ
อืม ค่ะ เห็นตอนนี้ก็เริ่มมีคลองประดิษฐ์กันเองบ้างอะไรบ้าง
ครับ ครับครับ
ตรงนี้ได้ผลมากน้อยแค่ไหน
ผมผมว่าได้ผลนะฮะผมว่าได้ผลเพราะว่าที่ผ่านมาผมเองเนี่ย ที่อยู่ในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แล้วได้มีโอกาสได้เข้าไปทำงานเป็นคณะกรรมการจัดสรรที่ดินอยู่เนี่ยในหลายๆแปลงเนี่ยเราก็เห็นชัดเลยว่าการพัฒนาที่ดินเนี่ยไปถมคูคลองหรือลำรางหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันทำให้สิ่งที่เขาเคยสามารถระบายได้ในอดีตเนี่ยมันจบสิ้นไปพอจบสิ้นไปน้ำไม่มีทางไปก็ขัง
อืม อืม ค่ะ
นะฮะก็ขังคือน้ำเนี่ยยังไงเนี่ยเขามีทางไปเขาไปได้เขาอยู่แล้วเราอย่าไปไปขังเขาอย่าไปกักเขาพอกักเขาขังเขา control ไม่ได้ควบคุมไม่ได้มันก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
อืมเพราะฉะนั้นยังไงซะตรงนี้ต้องขอความร่วมมือจากประชาชนนะคะอ่าเหล่านี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์นะคะ
นั่นเอง ครับ ครับ ครับ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ช่วงหน้าทันโลกเศรษฐกิจค่ะ
การค้าไทยกับสหรัฐเนี่ยสหรัฐเป็นคู่ค้าอันดับสาม แล้วก็เป็นตลาดส่งออกอันดับสามมีสัดส่วนประมาณ สิบถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการส่งออกทั้งหมด
เพราะการอ่านหนังสือคือการลงทุนที่มีคุณค่า ยิ่งอ่านมาก ยิ่งรู้มาก ยิ่งเพิ่มคุณค่าให้กับผู้อ่านได้มาก หนังสือจึงเปรียบได้กับอัญมณีแห่งปัญญา ที่นอกจากจะช่วยเพิ่มพูนความรู้ ยังให้ความเพลิดเพลิน และสร้างความสุขให้กับผู้อ่าน บริษัทไพลินบุ๊กเน็ตจำกัดมหาชน ภูมิใจที่ได้สร้างโอกาสให้กับคนในสังคม ด้วยการผลิตหนังสือที่มีคุณภาพ อ่านง่าย เข้าใจง่าย และอ่านได้ทุกเพศทุกวัย สอดคล้องกับความต้องการ ด้วยราคาที่ย่อมเยา พบกับหนังสือของไพลินได้ใกล้บ้านคุณ ร่วมสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับสังคมไทย ด้วยการอ่านหนังสือกับบริษัทไพลินบุ๊กเน็ตจำกัดมหาชน ไพลิน อ่านง่าย ใกล้คุณ
วิเคราะห์ข่าวร้อน ทันโลกเศรษฐกิจ เจาะลึกทุกเรื่องที่ทุกคนพูดถึง ทุกข่าวสังคมและความเคลื่อนไหวของบุคคลชั้นนำที่คุณไม่ควรพลาด ใน Social News Plus ที่นี่ที่เดียวในรายการเจาะข่าวเล่าความกับอวัสดาปกมนตรี ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสี่นาฬิกาทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่